สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามา hardcore คลิปละ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ คลิปละ สิบห้า นาที เรามาเล่น hardcore hardcore เวอร์ชันอะไรนะ hardcore อ่าเราตั้ง hardcore เราผมจะเปิดเป็นใส่รหัสภูมิประเทศนี้นะครับ เป็นรหัสภูมิประเทศที่น้องผมเขาเล่นเนาะ เขียนตามผมนะ ที เอ็ม ตัวใหญ่ก็ตัวเล็กไม่สำคัญ ที เอ็ม นะครับ แป๊บหนึ่งเนาะ ผมขอเปลี่ยนภาษาก่อน ที เอ็ม J J A แล้วก็ ห้า E E E M L H M L H อ่า E ใหญ่แล้วกัน อ่าใช่ E ใหญ่ครับ E E M L H X สาม จำยากหน่อยนะ ใครจะจดก็จดไปเลยนะคะ เป็นรหัสที่เจอกอรอยฟ้า ใช่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาบ้านน้องเขาด้วยนะ แต่ว่าอาฮันนี่มาแล้ว นี่ใช่หรือเปล่า เฮ้พื้นมันขรุขระสักขนาดนี้เลยเหรอ โอเค เออ มัน มันล่องหนครับ มันเป็นบั๊ก เราจะไปกันอย่างรวดเร็ว เพราะตอนนี้มันเป็นแบบ ผมจะอยากเดินอะ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่ อยากเดินมากกว่านะ เพราะว่าถ้าผม เออ วิ่งเนี่ย มันจะแบบ เสียค่าพลังงานไปเยอะมาก แต่ผมก็จะเกินกระโดด วันแรกๆนะครับ ถ้ายังไม่มีแหล่งอาหารที่ เขาเรียกอะไรนะ พอดีพอเหมาะพอตัวนะ ก็จะ เอื้อค้าง เอ่อ ด้านนี้ไม่มี อี พี นะครับ เออ มีอยู่นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่มี quest ใช่ พูดผิดนะฮะ เอ่อ ตัว hardcore เนี่ยจะไม่มี quest เนาะ โอเค ไม่เป็นไร ต่อไปหาหิน โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร
ให้วาดรูปอะไรดีพี่ตา เอารูปไหน
เลขสิบ สิบล้าน sub เอ้ยสิบ subscribe
โหสิบล้านไวมาก
เดี๋ยวผมจะไปหาบ้านน้องเขานะ บ้านน้องเขานะครับพิกัดคือน่าจะอยู่ น่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลไม่รู้นะ อยู่บ้านน้องเขาไม่ได้อยู่แถวนี้แถวนั้นมันจะมีเกาะลอยฟ้าไง หลักการของผมนะ ผมเนี่ยจะตัดไม้ออกมาเยอะๆนะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็นตัวนี้ อ่า ใช่ เอาไปทำเป็นตัวตัวกระบองนะฮะ เอาไปทำเป็น เอาไปทำเป็นตัวกระบองนะ ใช่ และผมก็เนี่ย จะไล่ตีวัว อ่า คือแบบ ไล่ตีแบบ เออแค่ คือมันสามารถทำให้ เราไอ้นั่นได้นะ กระโดดไปได้นะ แล้วก็คือมันจะทำให้เราวิ่งเร็วด้วย ผมจะไม่ฆ่าแกะฆ่าไก่ฆ่าหมูในเริ่มต้นนะครับ ผมจะ เขาเรียกว่า เอ่อ ไอ้นั่นเอานะ ฆ่าเอาอ่าฆ่าไปทำอะไรนะคะ เอาทั้งหนัง เอาทั้งเนื้อ ฆ่าทะลุวัว ไว้ แต่มันอาจจะเสีย ค่าพลังงานไปเยอะหน่อยเนาะ ก็ต้องลงทุนนะฮะ บ้านน้องอ่ะ ที่จริงอ่ะ ที่เขามีปลาก็เพราะอยู่ได้เพราะปลานั่นแหละนะ คือแบบปลามันกินกันใต้ท้องทะเลไง แล้วทีเนี้ย เออ มันก็เป็นเศษร่วงใช่ปะล่ะ เออ นั่นแหละ ไปตามเก็บกันแถวนั้นอะ
ไม่อีกอย่างก็คือตาย
โอเคเนาะ เนี่ยเห็นไหมปลามันก็จะอยู่ข้างล่างแล้วก็ ลงไปว่ายน้ำ นอกจากออกซิเจนหมดถึงจะตายนะฮะ น้องเขาไม่ได้เล่นใน hardcore นะ เล่นโหมดธรรมดา <laughs> เล่นโหมดธรรมดามันเนาะยังตายเลย ไปกันไปเยี่ยมบ้านน้องกันดีกว่า
ก็อากาศ
โอ้ยเลออีกเออเอาถ้าผมขอประกาศหาเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เล่นกับน้องกันนะ ผมยุติ อืม เดี๋ยวนี้รหัสภูมิประเทศนี่มันอะไรกันนี่ เอ่อ ผมขอยุติการ การ การเล่นนะ ใช่ ทำไมถึงเลือกยุติเพราะมันไม่มีคนเล่นด้วย <laughs> เจะแล้ว เอ่อ ตรงนี้พิกัดอะไรเอ่ย สองร้อย บ้านน้องเขาอยู่ สี่สี่สอง นะคะ ลบ สี่ศูนย์สอง คือแบบเป็นเลขที่อาจจะสวยมั้ง
มงคลดี ชอบ
เรามาครับ ครับเป็น พวก เสร็จแล้วนะเราไป ขุดกันนี่จอมขุดทะลุชาติเย่ทองแดงมาแล้วอ่าใช่เนี่ยแหละครับหลักการการเล่นของผมนะใครจะเอาไปเล่นอยู่ก็ได้นะอยู่สูงสุดถ้าไม่จมน้ำตายก็ เอ่อโดนหอกไฟนะคือไม่เคยมีประวัติที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ ที่นักเอ่อไอ้นั่นเขาควรจะตายอย่างเช่นแบบ ตกตกจากที่สูงอ่ะอันนี้รับรับยอมรับอันนี้เคยเป็นตกจากที่สูง ตกจากที่สูงเคยเป็น เนาะ อะไรวะ ทั้งที่เอ่อเราได้ทั้งเนื้อแล้วก็ได้ทั้งหนังนะถือว่าดีแล้วก็แจ่มเหมียว ถ้าได้กี่อันห้าอันไม่พอ โอ้โห ใกล้ครบสิบห้านาทีแหละ เดี๋ยวคืนนี้นะฮะเราจะผ่านไปสักคืนให้ได้แล้วกันนะ ก้อนหินมีแปด แปดไม่พอ ต้อง แปด ใช่ไหม สามบวกสี่เท่าไหร่ สี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดบวกแปดแปดบวกแปดสิบหกสิบห้าเก็บก้อนหินไปสิบห้าอันสิบห้าไม่พอเอายี่สิบไปเลยนะ คือผมไปเล่นลับหลังไม่ได้กลัวแบบคือแบบไปเล่นได้แต่ว่ากลัวแบบจะเสี่ยงไงใช่ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปเล่นลับหลังสักหน่อย สักเท่าไหร่นะไม่ใช่สักหน่อย โอเคเนาะ คือแบบเนี่ย ผมก็ชอบตะลุยเหมืองแบบมืดๆนะ ดูดิ โอ้โห ช่วงแรกๆมันก็จะแลสำหรับเราแต่พอช่วงหลังๆมันก็จะกากสำหรับเรา <laughs> พูดได้เลย ตรงนี้มีฝ้ายอ่าใช่ครับฝ้ายสำคัญนะ เนี่ยผมก็ถ้าเรามีฝ้ายไม่พอเราก็ปลูกฝ้ายนะครับ ตอนนี้เรามีเอ่อ คนเก็บหินไว้เยอะๆนะถ้าเราได้เจอหินแล้วก็เก็บพวกวัชพืชไปด้วยนะได้ใช้อยู่นะครับแล้วก็ปลาเนี่ยให้มันปล่อยให้มันกัดกันเองนั่นไงเอาปลาก้าโอ้โหสูงเกือบสองบล็อกเลย โลกแห่งความจริงตอนมันสูงเยอะกว่านี้นะ ถ้าถ้าในในเกมมันก็คงจะแบบสองบล็อกครึ่งอะไรเนี่ยนะ เอือกเอือกค้าง ไม่รู้นะกล้องพวกเราเห็นเป็นของผมค้างไหม นะนะนะ อ่าพลังงานหมดแล้ว ผมชอบตอนพลังงาน ใครบอกชอบ คือ damage น้อยมาก แล้วมันก็จะเสีย durability นะฮะ เออใช่ durability ของ อุปกรณ์ที่เราจะใช้อ่ะ อย่างเช่นผมจะใช้อันเนี้ย เออคือ damage มันจะน้อยกว่าไง ลดไปครึ่งหนึ่งนะฮะ โอ้ลดไปตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ย ใช่ปะ ใช่ ฉันจะไม่ฆ่าแก แต่แกมันก็หาง่ายเกินไป ฉันว่ามันไม่ มันไม่เหมาะกับ เขาเรียก มันควรจะอยู่หน้าผาปะล่ะ เออเนาะ คือถ้ามันอยู่หน้าผานี่ยังชอบเลย แบบหน้าผาภูเขาสูงอะ เออ เออ ถ้าผมโหลดโรงเรียนได้ผมจะทำซีรีส์นะทุกคน แต่ไม่รู้นะว่าจะได้เล่นไหม ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะ เอ่อ ถึงสี่ร้อยยังเนี่ย สามร้อยโห น้องเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหยูเดินมาไกล สี่ร้อยเท่าไหร่นะ วันนี้ ถึงบ้านเตย ไม่กลับ สี่ร้อยสี่สิบสองไปทางนู้น ปะ อยู่พิกัดสามสาม สี่สองโอเค เกินแล้ว ตรง ตรงไหนสี่สอง เออมัน สี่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  ตรงนี้ กดผิดกดผิด นี่สี่สี่ อันนี้สี่สี่อ่ะไม่เป็นไร เราไปสี่สี่ก็ได้แล้วก็ตรงไปจนถึง นู่นเลยเนาะ ตรงไปเรื่อยๆเลยใช่ เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นปะ แป๊บนึงนะครับ ขอดู โอเค ไปฝั่งนู้น เบอร์ไกลไร คือถ้าไม่จำเป็นแล้วก็ ฆ่าป้าป่าทิ้งก็ได้นะ ใช่ คือตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนแล้วฮะทุกคน เราทำไงดี เอ่อ เออไม่ใช่กินเลือด กิน กินขนมปังเยอะๆ เอ่อ นี่เยอะๆ ใช่ โอเค พยายามเก็บของเข้าตัวให้เยอะที่สุด แล้วก็พยายามห้ามตายเด็ดขาด ห้ามตายห้ามตายห้ามตายเฮ้ยมีมีกี่อัน มีสามอันแล้วอีกอีกสองอัน ตามล่าอีกครับ วันนี้ ไม่ได้เตียงไม่เลิกเอ่อจากภารกิจไม่ได้บ้านเติมไม่เลิกอันนี้ไม่ได้เตียงไม่เลิกครับ โหน่า screenshot มาก เราจะมาฆ่าอัลปาก้า บางครั้งก็
พี่ต้องทำบ้านให้เหมือนหนู
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะทุกคน เนี่ยแหละ สี่ มันสี่สี่สองใช่ไหม อุ้ยเลี่ยงดีกว่าเว้ย น่ากลัวมากเลยเนาะ ได้ได้สีแล้ว ตัดไม้ก่อน อึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้คือเราตัดตัดแบบเละๆไปก่อนนะ คือถ้าผมเจอ monster ที่มันถือดาบผมจะสู้นะฮะจะถือชุดเกราะก็สู้นะแต่ว่า ถ้าผมไปเล่น แบบรักแล้วนะ hardcore อะ ถ้าผมเล่น hardcore เว้ย กินดีดี ใช่คืออาหารมันหมดเร็วมากเพราะว่าเราไม่ได้นอน คือยิ่งถ้าเราไม่ได้นอนมันจะยิ่งอาหารหมดเร็วนะ ครับ ครับเตียงขึ้นมา นอน เย้ โหคลิปสิบสี่นาทีเอาให้คุ้มอ่ะเป๊ะเลย อ่ะ เอาอาสองกิกไปเลย ไม่ แอกแล้วเหรอ จึ๊บ ปุ๊บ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  เนี่ยผมกลัวมนุษย์ ตะแกนโลกมากคือถ้ามันได้มาหาเรานี่คือแบบ โคตรสวยอะนะ พูด
พี่ถ้าพี่โชคดีนะพี่จะเจอกับพ่อค้า
พ่อค้าอะไร
พ่อค้าที่ขายของที่โคตรดี
โอ้มันมันไม่ได้นับว่าดีไปทุกครั้งเลย เย่ได้คอแล้ว เราไปสร้างบ้านแถวไหนดี คือแรกๆผมอาจจะยังไม่สร้างบ้านก็ได้เนาะ อันนี้เป็นความจริงอาจจะยังนะสปอนเราอยู่นู่นใช่ปะ เออตาเขียวด้วยคือแบบตอนนี้อุปกรณ์สู้มีอะไรบ้างดู จิบใจมากด้านล่างโอ้โหสิบห้านาทีแล้วโอเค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 เดี๋ยวไปสิบหกเลยอะ อะ ซีซั่นเนี้ยสิบ เหมือนเราจะเจอเกาะลอยฟ้า อ่าสิบหกให้ได้อะ ไม่สิบหกไม่เลิกอะ อะอะแถมเป็นสิบแปด โอเคแถมสิบแปด ขอสิบหกและสิบแปดอะ แถมไปเยอะๆเลย ครับเจอเกาะลอยฟ้า วงเล็บเปิดแล้ววงเล็บปิดมั้ง
ใช่ มีก่อนเลย
เย้เจอเกาะลอยฟ้าแล้ว โอ้ เป็นไบโอมที่ผมชอบที่สุดในปัตตภีได้แตงโม โอ้ถ้าได้เมล็ดฟักทองนี่ มันได้จริงเว้ย อะทุบข้าวได้ดาบเพชรปะ โอ้โห โอ้โห ว้าวว้าวเย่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  คือทุกคนจำไว้นะครับ เอ่อเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เป็นบั๊กแล้วมั้งที่เกาะลอยฟ้าเนี่ยอยู่ใต้ดินนะฮะอยู่ใต้ดินของเกาะลอยฟ้าแล้วก็อยู่ทั้งใต้ดินของพื้นโลกเลยเราลงทุนขุดลงไป หืมจะเข้ามาเยอะมาก นะถ้าเจอป่าดงดิบก็ดีนะแต่เขาบอกว่าสัญญาณที่เราเจอเจอป่าดงดิบอะเราจะเจอเป็นอะไรนะ โอเค โอเค ไม่สิบแปดแล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะสำหรับสิบผู้ติดตามเนาะ ก็ขอบคุณมาก สี่ร้อยสอง คนดูนะฮะ อันนี้ข้อมูลตอนสองทุ่มนะ แล้วก็ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ที่เล่นเอาชีวิตรอดที่เปิดเซิร์ฟนะคะ playlist นั้นเนาะ ผมก็จะปิดด้วยนะ ใช่ เซิร์ฟนะปิดนะ โอเค จะได้รู้แล้วก็จะได้ไม่ต้องถามกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฟาร์มไม้รอ และ ไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไป เสี่ยงจนเกินไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วไว้เจอกันใหม่ เอ่อ อาจจะไม่ได้ฟาร์มไม้นัง เออ ไม่ใช่นัง อาจจะไม่ได้ฟาร์มไม้นะครับ เพราะว่ากลัวตายไงเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวแผนอะไรเนี่ยผมจะวางไว้วางวางแผนไว้เองเลยนะ แล้วก็คลิปนี้จะเปิดให้คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะคะผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่ภายใน อี พี Hardcore นะ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย